นักคิดนักเขียนนักประพันธ์หนังสือพิมพ์แต่ก่อนเนี่ยผมเข้าใจว่าเมื่อมีเหตุการณ์บ้านเมืองในลักษณะที่เป็นอำนาจนิยมเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายตรงกันข้าม นะฮะกุหลาบสายประดิษฐ์ศรีบูรพาก็เป็นตัวอย่างชัดเจน คือมันก็เป็นช่วงนี้นะที่ศิลปิน อะไรล่ะ Bad Artist ก็ต้องไปคุก ส่วนศิลปิน Good Artist ก็ไปรัฐสภา นะครับก็เพิ่งช่วง3ปีที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ก่อนหน้านี้ศิลปินไม่เป็นอย่างนี้ คือผมว่าส่วนหนึ่งมันเป็น ความล้มเหลวของ ระบบการศึกษา การเติบโตขึ้นของคนมีการศึกษาที่เรียกว่าชนชั้นกลางเนี่ยนะครับมันโดนกล่อมประสาท ให้รู้สึกว่าการเป็นอิสระนั้น ไม่มีความสำคัญ ผมก็แปลกใจนะครับเพราะว่าคนในกลุ่มนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็เคยเคลื่อนไหว มีความก้าวหน้า ก็ว่ากันมาตั้งแต่14ตุลา16นะฮะ6ตุลา19จนกระทั่งถึงพฤษภาธมิฬ35นะครับจนกระทั่งมาถึงช่วง ผมคิดว่ามาถึงช่วง3ปีที่ผ่านมา ปี57นะครับที่เกิดรัฐประหารขึ้นมาเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องประหลาดเพราะว่าไอ้ความเคลื่อนไหวที่น่าจะปรากฏกับไม่ปรากฏแล้วเขาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องประหลาดนะครับกวีที่มีชื่อเสียง ก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำให้คนที่ อยู่ในร่มเงาอะไรต่างๆ ของสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เกิดอาการที่ผมเรียกว่าทำเนียนทำเบอร์อะไรแบบนี้นะครับมันเป็นอาการเซนช็อคของการรัฐประหารครั้งล่าสุดนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องประหลาดเพราะว่าคนชั้นกลางน่าจะเป็นคนที่มีความตื่นตัวก่อนคนชั้นอื่น